สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Tg'Channel นะคะ วันนี้นะคะทางช่องก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การลงเพลงหน้า Facebook ของเรานะคือหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ ว่ามีขั้นตอนในการลง เพลงไปยัง Facebook ของเราเนี่ยทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
ค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่ Facebook ของเรานั่นเองนะคะ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา ทีนี้เราก็รีหนึ่งครั้ง ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องอัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ เราก็เลื่อนลงมาให้เจอคำว่า เพลงตรงนี้นะคะ ถ้าของใครไม่มีต้องออกไปอัปเดตก่อนนะคะ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นรายชื่อเพลงขึ้นมาให้เราให้เลือกมากมาย และเราสามารถกดค้นหาได้เองด้วย
ด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดี
เอ่อเรามาเพิ่มเพลงลงใน อัลบั้ม ดีกว่า อันนี้ค่ะ เราจะกดเพิ่มไปประมาณ สี่ห้า เพลง เพื่อที่จะไว้ลงหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ
ฉันไม่หวั่นไหว
หลังจากที่เราเพิ่มเสร็จแล้ว ให้เราไปกดที่กากบาทออก และเราออกมารี หน้าเฟซอีกหนึ่งรอบ และก็กลับเข้าไปที่เดิมตรงเพลงนะคะ ทีนี้เพลงที่เราเลือกไว้เมื่อกี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ในในอัลบั้มของเราแล้ว เราก็เลือกเพลงที่จะลงในเฟซได้เลย เราก็สามารถเข้าไปฟังก่อนได้ว่าเพลงมันร้องยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราถูกใจเพลงไหนเราก็กดไปที่จุดสามจุดนะคะ หลังจากเรากดไปที่จุดสามจุดแล้ว มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เลือกไปที่ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเราออกจากหน้าเดิมแล้วก็มารีเฟรชใหม่ครั้ง เพลงเขาก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วเห็นไหมคะ เวลาเวลาจะฟังเนี่ยเราก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วเรากดฟังหรือเพื่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะเห็นว่าเราลงเพลงอะไรไว้ สามารถฟังได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เอ่อ เพิ่มเพลงลงในสตอรี่นะคะ ถ้าใครไม่ได้อัปเดต Messenger ก็ต้องอัปเดตเหมือนกันนะคะ เข้าไปที่เพิ่มสตอรี่แล้วกด ที่ดนตรี ถ้าเป็น Android ก็จะเป็นคำว่าเพลงนะคะ เขาจะขึ้นเพลงมาให้แบบนี้เหมือนกัน อันนี้เราสามารถเลือกเพิ่มลงในสตอรี่ได้เลยนะคะ อ่ะ เราเลือกไปหนึ่งเพลง หลังจากนั้นเขาก็จะเด้งหน้าที่เป็น
เอ่อให้เราใส่ภาพพื้นหลังของเราเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งเป็นรูปวงกลม แล้วก็กระพริบได้เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ตรงอัลบั้มที่โชว์ชื่อเพลงเนี่ย เราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดแชร์ไปยังสตอรี่นะคะ แล้วเราออกมา รีหน้าเฟซแล้วก็ดู ในสตอรี่ของเราอีกครั้งหนึ่งว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วยังนะคะ อันนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆลองทำดูของเพื่อนๆก็จะมีเสียงนะคะ
ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองทำกันแล้ว ถ้าติดปัญหาตรงไหนทำไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Tg'Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย